ค่ารถไม่มี แม่ คิดถึงจริงๆเลย แต่ไม่รู้จะไปยังไง ค่ารถหมด
โอ้โหค่ารถหมด
ครับ
เดี๋ยว แม่เสื้อลายสก๊อตก็จะให้หมื่นห้าโอ้โห
อุ้ย
แต่ตอนนี้แม่กินข้าวเกรียบว่าวอยู่
แต่บุญ ตา สุดดาวาดี วันนาชวี อาริสา ราย ถึงเจ้า จะลืม พี่ไม่เป็นไร ขอบัตรเชิญไป หากไรวิวา คิดถึงอำพรที่ อยู่สุพรรณ
มาแล้วค่ารถมาแล้ว
คิดถึงโบราณที่เมืองยะลา คิดถึงแน่งน้อย ใกล้ไกล วิไลคำลา ที่อยากไปหา ค่ารถไม่มี
ปรบมือเป็นกำลังใจครับ พี่ร้องเพลงนี้ลูกสาวสอนเพชรนั่งร้องไห้เลยรู้ไหม
จริงหรือเปล่าฮะ
หลานซนชิบหายแล้วก็บอก <laughs> เลี้ยงไม่ไหว
จริงๆแล้ววันนี้ขออนุญาตใส่แว่นพอดีไปผ่าตามา
อ๋อครับ
เพราะหมอบอกก็ห้ามห้ามใช้ แรงเยอะๆไงแม่ตาฉ่ำไปหมดเลยฮะ
ตาฉ่ำเลย
อ๋อ
อืม
โดนแสงก็ลำบากด้วย
โดนแสงก็ลำบากก็เลยก็เลยว่าวันนี้เอาแบบเบาๆจริงๆอ่ะเพลงของพี่ทันเนี่ยหรือว่าสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ยเยอะ
ครับผม
เยอะมากเลยเพลง
เยอะมาก
อย่างเพลงอะไรนะ
ดังๆเข้าไม่มีใครเอาไปให้เรียมรักมาห้าปีเสียมตาที่คาเฟ่
อ่างทองระทม
อ่า
โอ้โหเพลงนี้
มองทุ่งนาข้าวเขียวแอบรักเขาข้างเดียวใจระทม ทุกหนัก พอไหม
เพราะมาก
ใกล้ๆอ่างทองไปอยุธยา
อยุธยา
ถ้าไม่รักก็ ไม่บอกหรอกควันตาสาวอยุธยา ธิดา กรุงเก่า
นี่
นะ
ต่อจากนั้นมีไหม
หลายเพลง
เยอะเยอะหลายเพลงเลยเอา
เยอะ
ไม่
มาฟังเพลงสนุกสนุกเพลง
ไม่แวะแถวบางปะอิน
อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงกันต่อครับช่วงนี้
ขอบคุณค่าขอบคุณค่ารถจากพี่สาวนะครับที่ใจดี
อ่ะอันนี้เป็นค่ารถบวกกับค่าแก๊สนะแม่นะ
โอ้โหเริ่มแก๊สด้วย
รู้ได้ยังไง
อ่ะอาจารย์เชิญครับ
อ่ะเพลงนี้ชื่อเพลงว่าส่งข่าวถึงบ้านครับ
ถึงบ้าน
ไหวไหวไหมในแดนเซอร์เรา
อ่ะปรบมือตามจังหวะได้นะครับปรบมือตามจังหวะมาแล้ว
อีกหนึ่งผลงานเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณครับ
แน่
ถ้าจะกลับบ้านเกิดละเนอ ไว้ไปเจอเจอกันที่บ้านเจ้านายท่านให้ลางานให้กลับถิ่นฐานเจ็ดวันเจ็ดคืนถ้าจะกลับบ้านเกิดละเพื่อนเก็บเงินเดือนไว้ตั้งเกือบหมื่นอย่างช้าถึงบ้านมาเรือนมารวมครึกครืนละสักคมสักแบบ ซื้อเสื้อไปฝากแม่ซื้อกางเกงแพร ไปฝากพ่อ ซื้อเหล้าแล้วฝากเพื่อนจนพอแล้วซื้อดินสอเขียนคิ้วฝากแฟน ยกทรงคงไม่ต้องซื้อเพราะคนเขาลือว่ายังไม่แบนแต่อยากจะไปซื้อแหวนฝากแฟนกลัวเงินละไม่พอ ถ้าจะกลับบ้านเกิดละเนอไว้ไปเจอแม่ครับพ่อ แฟนจ้าแต่งตัวคอยรอทาแป้งซอกคอไว้ด้วยนะแฟน
อันนี้ทายันซอกคอได้ แต่ตัวหลังนะแป้งไม่ชิดหลังเลย
ซื้อเสื้อไปฝากแม่ซื้อกางเกงแพร ไปฝากพ่อ ซื้อเหล้าฝากเพื่อนจนละพอเดี๋ยวซื้อดินสอเขียนคิ้วฝากแฟน ยกทรงคงไม่ต้องซื้อเพราะคนเขาลือว่ายังไม่แบนแต่อยากจะไปซื้อแหวน ฝากแฟนกลัวเงินละไม่พอ ถ้าจะกลับบ้านเกิดละเนอ ไปเจอแม่ครับพ่อ แฟนจ้าแต่งตัวคอยรอทาแป้งซอกคอไว้ด้วย นะแฟน
ยิ้มหวานซะด้วย
ปรบมือดังๆสักครั้ง
ส่งข่าวถึงบ้าน
เห็นไหมเห็นไหมแล้วเอกลักษณ์ของพ่อเขาเป็นไง
นี่
นี่จับไมค์ประมาณนี้
อ่ะโอ้โหต่ำขนาดนี้
เอายืนยืนตัวตรงเป๊ะเลย
อ่า
เห็นไหม
ใช่ครับ
เรียมไม่กลับมา น้ำไม่มีคนทำ
ใช่แล้วสูงอีกนิดหนึ่ง
พ่อแม่ชรานี้หน้า
นั่นนั่นนั่น
ตาดำๆไม่เคยว่าเรียมสักคำให้ช้ำน้ำใจ
โอ้โห
แม่ฝน
ทำไมครับ
เสียงไม่ค่อยดีข้อเล่าข้าวสักเม็ด
อันนี้พระ
แล้วบอกว่าหมอไม่ให้ใช้
ไม่ไม่ไม่เอาแล้ว
พลังเยอะ
ขอบคุณหัวหน้าเด่นชัยด้วย
ครับก็ขอบคุณครับที่ร่วมร่วมบุญร่วมกุศลกับ
ครับผม
ซึ่งจริงๆก็สนิทรักใคร่กันดีกับครอบครัวของ สอนเพชรสอนสุพรรณพี่สอนเพชรสอนสุพรรณนะครับก็วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับศิลปินยังอีกเยอะเลยขอทุกท่านเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ปลอดจากโควิดทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบพระคุณพี่เด่นชัยสายสุพรรณด้วย
ครับผม
ศิลปินคนต่อไปนะครับพี่น้องต้องบอกก่อนว่าเราสองคนเป็นพิธีกรเราจะใช้เวลาตรงนี้ให้เร็วที่สุดแต่บางครั้งนักร้องลงปุ๊บเราอาจจะต้องพูดกันนิดหนึ่งเพื่อให้อาจารย์นักดนตรีเนี่ยเตรียมโน้ตเพราะว่าเราเล่นกันสดๆถ้าเกิดเราประกาศต่อเลยเนี่ยนักดนตรีอาจจะเล่นไม่ทัน
ครับ ถูกต้อง ครับ ครับผมแต่ก็ถ้าเกิดเราเล่นกันต่อเนื่องไปหลานสอนเพชรก็จะล้มแบบนี้
แต่นักร้องท่านนี้ <laughs> นี่เขาจัดงานเพื่อเล่นกันโดยเฉพาะ <laughs> ศิลปินคนต่อไปเป็นนักร้องที่น่ารักแล้วก็เป็นน้องชายของพวกพวกเรา
ไม่ธรรมดาคนนี้
เจ้าของผลงานเพลงใหม่ล่าสุดที่ดังมากมันแปลว่าฮักนี่แฟนเพลงของตีชัยนรงค์มีหรือเปล่าเสียงหน่อยเร็ว
อ๋อ
ช่วงนี้ปรบมือกับตีชัยนรงค์แกมมี่โกล
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอก คำนั้น ชาวสุพรรณบุรีสวัสดีพี่น้องคนรักพ่อสอนเพชรทุกทุกท่านทุกคนวันนี้นะครับ
ครับผมใช่แล้ว
วันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานในวันนี้นะครับผมเรามาถือว่าวันนี้มา มารวมตัวสำหรับคนรักพ่อ
ใช่ครับ
ครับผม
ถือว่ามาร่วมให้เกียรติร้องเพลงนะ
ใช่ วันนี้ขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับผมที่ส่งข่าวกันนะครับผมขอบคุณมากต้องบอกว่าพี่ชายคนนี้นะคอยสนับสนุนช่วยเหลือน้องตลอดมีงานนี่ก็โยนให้น้องอยู่ตลอดเลยน่ารักมาก
หางานตลอดอ่า
ขอบคุณพี่ชายที่รักของผมด้วยนะครับพี่แขกนะครับผม
พี่แขกพี่แขก
ใช่ครับผม
อ่า
อ่า เพลงที่จบไปพี่กับเป็นงานเพลงของหมายดีๆเอามาฝากคนรักพ่อทุกๆคนมัน
เพลงใหม่ล่าสุดด้วย
เพลงใหม่อะไรล่ะเพลงปล่อยไปนานแล้วแต่มันเพิ่งจะกลับมามีกระแส
ใช่เพราะว่าดังมาก
มันแปลว่ารักนะครับผมถ้าใครเล่น TikTok ก็อาจจะเคยได้ยินบ้างนะครับงานเพลงนี้ก็เอามาฝากนะครับแต่ว่ามาเวทีพ่อทั้งทีมางานพ่อทั้งทีไม่ร้องเพลงพ่อไม่ได้
ร้องเพลงพ่อด้วย
ขอร้องเพลงพ่อสักสองเพลงได้ไหมครับผม
ได้ไหมจ๊ะ
<laughs> ไม่เพราะไม่เพราะอย่าว่ากันนะฮะสำหรับคนรักพ่อนะครับผม
ของน้องตีต้องเรียกว่าแม่
<laughs>
แม่แม่เยอะ
คนรักพ่อสอนเพชรนะฮะวันนี้ หน้าเวทีมีใคร โสดไหมฮะ
โอ้โห
ขอเข้าเวรรอหน่อย ปิด <laughs> ผมรู้ว่าเข้าแล้ว ไปโดนเขาลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทางพี่คนรักจริงกลับจริงจังต้องมานั่งช้ำใจ อติว่าพี่จนแล้วจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเชยมันสะใจ ไม่น้อง กลับมาสิเถิดคนดีกลับมากลับมา มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด็กเข้าเวรรอลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอ รับเอง
ใครจะออกมาเต้นออกมาเต้นได้เลย ไม่งั้นน้องตีจะเต้นคนเดียว
จังหวะนี้เดินหน้าสามถอยหลังสี่
โอเค
แล้วเมื่อไหร่จะถึงอะพี่
เดี๋ยวก็ถึง
มันจะล่วงเวทีซะก่อน
ทีมทีมงานสอนสุพรรณ
เอาแม่ปรบมือได้นะจ๊ะปรบมือตามจังหวะจ้ะ
ฝั่งนู้นเต้นกันใหญ่เลย
โอ้โห เต้นแจ๋วเลย
อติว่าพี่จนและจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงล่ะเขาลอกเขาชมล่ะจนสมฤทัยเขาลอกเขาลวงอ้อยแม่พวงมาลัยเชยมันสะใจ สะใจไหมน้อง กลับมาสิเถิดคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเจ็บข้อเว้นรอลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อแล้วพี่จะขอ เลี้ยงเอง ต่อเลยครับ
ต่อเนื่องด้วยผลงานเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณ
ผลงานเพลงนี้ตีก็ใช้ประกวดตอนประกวดศึกวันดนเพลง
ผลงานเพลง
มอเตอร์ไซค์ทำหล่นครับผม
เยี่ยมเลย
ไหนชูมือหน่อยได้ไหมครับผม แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ก็ไม่มีใครมา ตามหาท่านเลยสักคน แฟนของใครเอามอเตอร์ไซค์ทำร่วง
อ่ะเชิบเชิบ
ผมพวงผิวบางข้างนน อาจเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากเลย หน้ามนแล้วพี่จะฝนยาทา โอ้ชอบงามถ้าใครไม่ตามก็งอกันมา แม้ว่าใครไม่ปรารถนาจะรีบคว้าน้องไม่ใช่ชื่นแฟนของใครเอามอเตอร์ไซค์คิดสั้น ห้ามวันละห้ามทวงเอาคืน ถ้าหากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยืนข้ามคืนแล้วผมจะลงทะเบียน
โอ้โหไม่เอาตีนะ
ลงเลย
เอาลงเลย มา เชิบเชิบ
โอ้ชอบงามถ้าใครไม่ตามก็งอกันบ้า เมื่อว่าใครไม่ปรารถนาจะรีบคว้า น้องไม่ใช่ชื่อแฟนของใครเอามอเตอร์ไซค์คิดสั้น อาคามวันละห้ามทวงเอาคืน ถ้าหากวันนี้ถ้าไม่มีจอดยืนถ้าข้ามคืนแล้วผมจะลงทะเบี
โอ้โหลงทะเบียนเลย
ยน ขอบคุณคร
ปรบัมือนะครับ
บ เกือบเกือบไม่ถึงเพราะว่าพ่อเป็นคนร้องเพลงเสียงสูงมาก
สูงมากสูงมาก
สูงมากจริงนะครับเกือบปีนไม่ถึงเกือบต้องได้ปีนนั่งร้านขึ้นไปร้องอยู่ข้างบนแล้ว
ถ้ามันลำบากขนาดนั้นก็อย่าเป็นนักร้องเลยเตี๋ยว
ไปเป็นทางเดี๋ยวผมไปเป็นพิธีกรแล้วพี่มาร้องแทนเนี่ย
โอ้โหพวกพี่ก็แย่อยู่แล้วหนูเอ้ย
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำรถอะไรอ่ะ
นะครับโอ้โหดีใจมากนะครับผมก็วันนี้ศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับ
กลับมากันเยอะ
ก็เรารักทุกคนนะที่มาวันนี้เรารักพ่อนะครับถึงได้มากันนะครับก็
ใช่แล้ว
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคนสุพรรณบุรีทุกๆคนเลยน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แขกด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องที่นั่งชมอยู่ทางทางบ้านด้วยผ่านทาง stream live ตอนนี้นะครับ
และแม่และ
บอกบอกพี่บอกพี่แขกด้วย
ว่า
น้องมาร้องเนี่ยเดี๋ยวให้อีกสักหกเจ็ดคิวนะพี่แขกนะ
ทุกคิว <laughs> หยอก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 
และขอบคุณแม่ไหมแม่แม่
ครับผม แม่แม่ขอบคุณแม่แม่ด้วยครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจกำลังใจจากทุกๆท่านที่
ครับผม
แม่แม่นี่เขาเตรียมมาให้ตีอย่างเดียวเลย
ครับผม
แล้ว
แม่แม่มีรางวัลข้างมีรางวัลข้างเคียงไหมครับผม
มีของฝนของใหญ่สักยี่สิบไหมแม่
<laughs> ไม่รู้แหละแต่เมื่อกี้เห็นแม่นั่งกินก็เก็บว่าวแล้วอ่ะ <laughs> คงจะหมดแล้วล่ะ
อ่ะขอบคุณน้องตีด้วย
โอเคครับผมเดี๋ยวพบกับศิลปินท่านต่อไปเลยกันแล้วกันครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปรบมือกับตรีชัยนรงค์ครับนักร้องที่อัธยาศัยดีนะครับมีแฟนๆนั้นรักเยอะมากเลย
เรียกว่าแม่แม่ดีกว่า
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้อีกสองศิลปินอ่าสองศิลปินอ่าศิลปินสาวดาวรุ่งดวงใหม่
ดวงใหม่ด้วย
ดวงใหม่ครับ
ขึ้นตรงไหนเนี่ย
นี่ตรงนี้เลย กับน้องกิฟและน้องแก้ม รุ่งสุพรรณ
ครับผม
นี่วันนี้มาช่วยงานเชิญครับน้องกิฟน้องแก้มรุ่งสุพรรณ ทำไมหนุ่งหนิงนั่งตาหวาน
สวัสดีค่ะ
อ๋อโดน คงจะมีอะไรเนี่ย
หนูน้องแก้มรุ่งสุพรรณค่ะ รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนฉันจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ้อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รักมาห้าปี ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอาง หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้ เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะเอออย่าให้ฉันเก้อเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหม้อต่อ สงสารเถิดหนอจะให้ฉันรอ